และลุ้นนะคะลุ้นลุ้น
ใครไลฟ์สดก็จะไปจ้อง
เอาลบเด้อลบเด้ออย่าเข้าไปสั่งทางลบเด้อ
ลุ้น ลุ้น ลบ ระวังระวังระวัง ลุ้นนะคะลุ้นลุ้นลุงลุงไปขับมาเองเลยนะคะเพราะว่าบ่าวมืดบอกว่าไม่ไหวนะคะ นานมาแล้วชโยชโยมาแล้วมาแล้วถึงแล้วนะคะลุงไปขับมาเองเลย บ่าวมืดบอกไม่ไหวขาสั่น บ่าวมืดขาสั่น
โอ้
ชโยมาแล้วมาแล้ว
เกียร์ตรงนั้นแหละ
โอ้โห
มันตรงนั้นแหละ
ดีนะมาได้นะ
เออ
มันไหม้ตอนที่ผมเบรกนั่นแหละตอนที่พวกพี่เบรกนั่นแหละ
ไม่ เห็นเลยเนาะ
แล้วผมยกค้างขึ้นมันไม่วิ่งเลย
เออ
อะไร
ผมก็ใจหายด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใจหายแต่มันไปมาแล้ว
พระเบรกพระเบรกไหมเลย
กลัวกลัวแต่รถมันไหลมา อีกสองคันน่ะนะ
เออ
เบรกก็ดึงเบรกมือรอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ยังมีคนเข้ามาหาเสียงเหรอ
สงสัยน่าจะใกล้ถึงเลยนะคะเนี่ยเดาว่าอย่างนั้นเนาะ นี่นะคะแล้วก็ เราก็ตามดู ตามดูตูดลุงพล <laughs> ตามดูตูดลุงพลนะคะตอนนี้ สงสัยน่าจะใกล้แล้วล่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าไปหมู่บ้านอะไรเนาะถ้าถ้าเขาบอกเราก็อ่านเมื่อกี้อะไรนะเลออะไรนะเมื่อกี้เลอ
จำไม่ได้
เลยต่อ
เลอโต เลอโต นี่นะคะ เราก็ตามตูดลุงนะคะมาสามวันแล้วนะคะโอ้ข้าวโพดข้าวโพดงามมากเดี๋ยวดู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 ข้าวโพดดูข้าวโพดข้างทาง โอ้งามมากข้าวโพดโอ้ โหดูสิ ข้าวโพดงามมากคุณนี่ นี่นี่นี่ อ่ะมาดู
ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัยเองนะคะทุกคน
<laughs>
เรามาอะไรที่นี่คะ เอ่อเสียวจนรูตูดเลยจ้ะทุกคนเอ้ย
จริงๆเหรอเจ๊อ้อย
ไม่อยากจะพูด เออ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาเขาเขากั้นหายใจเป็นระยะระยะ
กั้น กั้นกั้นกั้นพี่วอนถ้าเป็นเห็นถนนเส้นเส้นเมื่อกี้หนูขอลงเลย
จอดจอดทำอะไรไม่รู้ไปแล้วลุงไปก่อนแล้วนะคะเรา
น่าจะใช่นะ
เพราะว่าไอ้ชิดมันชิดมันจอดให้คนให้ให้ให้ไอ้รถรถพาหมขึ้นก่อน
ต้อง
อ๋อ
ไง
ค่ะ
คนรออยู่ข้างบนละ
เออ
นั่นไงถึงแล้วทุกค้
โอ ย
นถึงแล้วเห็นไหม้
โอ ยพี่น้อง
นั่นไงพี่ได้สามนาที
โอ้ย
โอ้ย
ถึงแล้วทุกคนดีใจจังเลยกั้นหายใจเป็นระยะนะคะกั้นหายใจเป็นระยะเพราะว่าทางมันชันมากทุกคน
กูไม่อยาก กูจะใจจะขาดแล้ว
นี่ นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะอันนี้เป็น เอ่อ เอ่ออะไรนะเป็นที่ที่สองนะคะที่เราจะแจก
อ้าว แล้วไอ้นั่นมันไปทางนู้นทำไมอะ
ผ้าห่ม นะคะ นี่นะคะมี นี่นะคะเขามารอกันเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่จะให้ดูบรรยากาศนะบรรยากาศ
อ่ะ ให้พี่พรบรรยายก็พอกูไม่ไหวละ
บรรยากาศนะคะทุกคน คนมากันเนืองเนืองแน่นนะคะ เยอะมากเยอะมาก
ไอ้เมื่อขี่เลย ไอ้เมื่อ เลี้ยวขวาไปทางนู้นนะมันจะถอยลงมายังไงล่ะทีเนี้ย
สองสองสองนาทีละ สองนาทีละ ยังเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วจะปิด อ่า นู่นนะคะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห อันนั้นคือท่านนายกนะคะ ท่านนายนี่ดูท่านนายกหมวกดำนะคะ หล่อมากเลย ท่าน ท่านไปรอรับนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันปตทนะเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ นี่นี่นี่ดูดูนะคะ นี่ดูดูดูบรรยากาศนะคะ เนี่ยควรจะ พามาให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูท่านนายกเนาะ รอรอทุกคนรอ เนี่ยเนี่ยไปรับพวกเราที่ปั๊มปตทนะคะ ท่านนายก คนอะไรล้อหล่อนี่เนี่ยนะคะ นี่นั่นลุงลุงเห็นไหม นี่นะคะ อันนี้คือรถคันที่เรา อันนี้คือผ้าห่มที่เราจะแจกนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ คาราวานของเรานะคะ
ไม่ได้นะไม่ได้ลุง
เดี๋ยว เดี๋ยวยังเหลืออีกรถคันหนึ่งนะคะ รถผ้าห่มเรานะยังขึ้นมาไม่ได้นะคะ นั่นเลยนะคะ จอดอยู่บนนั้นนะ ลุงจะไป ลุงจะไปขับขึ้นมาเองลุงบอกนะคะ นั่นเลยนะคะ นั่นไงลุงกำลังจะไปขับมาเองนะคะ ทุกคน เพราะว่า เอ่อ บ่าวมืดบอกว่าผมไม่ไหวแล้วนะคะ มันชันมากเมื่อกี้